วีวิโอเลตโพสต์ภาพแก๊งควีนแต่ไร้เงาโบกี้ไลอ้อนโยงดราม่าร้อน แฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอเตรียมหูเคลือบทองกับคอนเสิร์ตของสี่สาว โบกี้ไลอ้อน ส้มมารี อิ้งวรันธรและวีวิโอเลตโดยจะมีการจัดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่สี่ Queens คอนเสิร์ตวันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสิบหก นี้และวันพรุ่งนี้ก็ถึงวันที่จะได้รับชมรับฟังกันแล้ว ล่าสุดสาววีได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอทไวโอเลตวาลเทียเป็นภาพขณะพักซ้อมกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า อีกสามวัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่ Queens คอนเสิร์ต แต่ในภาพมีแค่ ส้มมารี อิ้งวรันธรและวีวิโอเลตไร้เงา โบกี้ไลอ้อน และไม่มีการแท็กหาใดๆ ทำหลายคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ตอกย้ำดราม่าคำใบ้รถไฟและผลไม้ทะเลาะกันซึ่งรถไฟคือโบกี้ และผลไม้คือส้มมารีงานนี้จะจริงหรือไม่อย่างไรรอติดตามต่อไปจ้า